ขณะที่พิจารณาอยู่ ก็รู้สึกว่ากำลังใจมันก็ห่วงร่างมันมีกังวลกับร่างกายเล็กน้อย แต่ว่าพอดีมีพระท่านมา ท่านบอกว่าคุณเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้ายังอยู่ตรงนี้ ขึ้นชื่อว่าความกังวลกับร่างกายมันย่อมมีเพราะร่างกายมันป่วยหนัก เป็นไข้วันก็เป็นไข้วันนี้ก็เป็นไข้ แต่วันนี้ที่ยี่สิบเก้าวันที่สิบเก้าสิงหาคม เมื่อวานนี้ที่สิบแปด ท่านบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันดูพระในอก ให้จับอานาปานุสติทำกำลังใจพอดีกับทิพยาน ก็ทำตามท่าน เมื่อทำตามท่านพอจับอารมณ์ปั๊บจิตมันก็สว่าง เห็นจีวรมีสีเหลืองจีวรของฉันเอง ให้ดูจีวรพระดูสีทุกคนทุกคนมันก็ทรงตัวหมดจะมีแสงสว่าง หลังจากนั้นท่านบอกว่าเอาเปิดหน้าอกมาพระสององค์ออกมา จริงพระสององค์นี้เป็นใครจะไม่บอกนะ หลังจากนั้นท่านก็บอกไปเที่ยวกัน ตอนที่ไปเที่ยวนะท่านแสดงแทนที่ท่านจะพาไปสวรรค์ไปพรหมโลก เมื่อลอยขึ้นไปแล้วก็เห็นใกล้ดวงจันทร์เข้าไปทุกที ในที่สุดก็ถึงดวงจันทร์ ก็แวะที่โลกพระจันทร์ ก็นึกในใจว่าโลกพระจันทร์นี่มันมาหลายคราวเลยครับ เมื่อแวะเข้าไปถึงดวงจันทร์ก็บังเอิญท่านพาไปพบสถานีสถานีหนึ่ง สถานีนี้มีกล้องเยอะ ท่านก็เลยบอกว่าสถานีนี้เป็นสถานีของใครใครทำนี่จะไม่บอกนะเพราะมันเป็นความลับของเขา จะเป็นของคนโลกพระจันทร์ทำหรือคนโลกนี้ขึ้นไปทำในเป็นเรื่องหนึ่งต่างหาก ท่านบอกว่าสถานีเนี่ยเขาส่องดูโลกมนุษย์ เห็นทุกมุมของโลกมนุษย์ เป็นสถานีใหญ่กล้องเยอะ แล้วก็ต่อไปท่านก็พาเดินไปอีกนิดหนึ่ง พาเดินไปอีกหน่อยแต่ความจริงคำว่าหน่อยถึงความเป็นทิพย์นั้นมันไกลมาก ถ้าจะวัดระยะเวลาทางเดินของเราก็หลายสิบกิโลเมตรอาจจะเป็นร้อยกิโลเมตร ก็ไปพบสถานีสถานีหนึ่งเป็นสถานีย่อมกว่า สถานีนี้ไม่เห็นกล้อง แต่พระท่านบอกว่าสถานีเนี่ยมองเห็นโลกทั้งโลกเห็นชัดเจนมาก ถามนะว่าสองสถานีนี้ใครเห็นได้ชัดเจนกว่ากันทุกมุมของโลก ท่านบอกสถานีใหม่เนี่ยเห็นได้ชัดเจนมากกว่า สำหรับสถานีต้น มีแต่กำลังมองเห็นอย่างเดียว ที่ตอนนี้ไม่ต้องพนมมือด้วยลูกก็จะเมื่อยประเดี๋ยวจะเจริญกรรมฐาน สถานีแรกมีแต่เห็นอย่างเดียว แต่ว่าสถานีที่สองนี่มีกำลังพิเศษหนึ่งเห็นทุกมุมของโลกทุกประเทศ เรื่องทั้งโลกทุกประเทศเนี่ยเขาจะเห็นชัดเรียกว่ากล้องเขาทำแบบไหนก็เรื่องของเขา และนอกจากนั้น ยังมีกำลังเขาเรียกกำลังอะไรเบนทิศทางของอาวุธ ถ้าอาวุธจะเข้าไปถูกเป้าหมายของเขา กำลังไอ้วิทยาศาสตร์เขาจะเบนอาวุธให้พลาดไป หนึ่ง และบริการในสองมีกำลังยับยั้งอาวุธที่ยิงเข้าไป การยับยั้งนี่ไม่ใช่หมายความมาทำให้หยุด เขาบอกว่าอาวุธที่ยิงเข้าไปต้องไประเบิดปลายทาง แต่ว่ากำลังของเขาส่วนนี้จะทำให้อาวุธนั้นด้าน และกำลังอีกส่วนหนึ่งจะทำลายอาวุธที่ยิงเข้าไป หมายถึงว่ากระสุนและจรวดก็ตามที่ยิงเข้าไปเนี่ยเขาจะทำลายในอากาศ แล้วก็เมื่อท่านอธิบายแล้วก็ถามท่านว่า สถานีนี้ใครสร้างท่านก็บอก แต่เมื่อกี้นี้คือไปหาท่านบอกจงอย่าบอกสถานีเจ้าของสถานี เพราะมันเป็นความลับของเขา หลังจากนั้นก็เดินไปอีกพักหนึ่งอีกวันเดียวหนึ่งก็ไปเจอสถานีเล็กๆอีกสถานีหนึ่งนี่ที่โลกพระจันทร์นะ สถานีนี้ ส่องเห็นในภาคเอเชียทั้งหมดเห็นชัดเจนหมดการเคลื่อนไหว แต่ว่าถ้ามองมาทางยุโรปและอเมริกาจะเห็นไม่ชัด เป็นสถานีที่เล็กกว่า นอกจากสามสถานีแล้วก็มีจุดต่างๆสถานี ดูโลกเราแบบนี้มีหลายจุด แต่ว่าจุดไหนจะเป็นของใครชาวโลกพระจันทร์ทำหรือว่าชาวโลกมนุษย์เราขึ้นไปทำไอ้นั่นก็เป็นเรื่อง ความจริงทราบแต่ว่าท่านบอกไม่ให้บอก แต่ตอนนี้ก็ นึกไว้ใจว่าท่านจะพามาทำไมที่นี่ การรู้การรู้แบบนี้มันก็มีประโยชน์น้อย แต่ว่าที่เป็นประโยชน์ที่ท่านพาไปแต่พอยืนหยุดอยู่ท่านก็เลยบอกว่าที่พามาให้ดูสถานีต่างๆรู้การเคลื่อนไหวของโลกทั้งหมดโลกมนุษย์เนี่ยไม่ไม่พ้นเขา เว้นไว้แต่ว่าสถานีเล็กเนี่ยรู้เฉพาะเอเชียรู้ชัด ถ้าถ้าเบนไปทางยุโรปอเมริกาจะเห็นไม่ชัด ท่านก็เลยท่านก็บอกว่าฉันต้องการให้ทราบตามนี้ คือสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่ปรากฏเนี่ยเป็นระบบวิทยาศาสตร์ คนที่สั่งการให้ทำในการก่อนก็ดีคนแรก คนที่รับคำสั่งมาก็ตาม และคนที่ทำสำเร็จก็ตามเรียกว่าหลายหลายคนหลายรุ่นคน คนคนดำริคนแรก สั่งการแล้ว คนที่รองลงมากำลังทำกำลังคิดยังไม่ทำคิด คนที่สั่งการคนแรกก็ตายไปแล้ว คนที่คิดก็ตายไปแล้ว ต่อมาคนเบื้องหลังก็มีคนสั่งอีก คนสั่งให้ทำต่อคนคิดก็คิดต่อ ไอ้รุ่นที่สองทั้งคนสั่งคนคิดก็ตายไปแล้ว เมื่อรุ่นที่สามก็สั่งให้ทำอีก คนคิดคือคิดต่อ พอครั้งที่สามเริ่มปรากฏพอเริ่มโผล่กายขึ้นมา ในที่สุดคนสั่งก็ตายคนคิดคนคิดคนสร้างก็ตาย มาอันดับที่ห้า พอถึงอันดับที่ห้านี่ ถึงจะทำกันได้คือห้าชั่วคน ท่านก็เลยบอกว่าเท่าที่พามาเนี่ยไม่ใช่ให้มาติดไอ้กล้องทั้งหลายเหล่านี้ คือกล้องส่องดูมนุษย์โลกถ้ามันจะบอกให้ติด แล้วก็ไม่ได้บอกให้อยากได้ ให้มีความเข้าใจตามความเป็นจริงว่าคนจะมีความสามารถขนาดไหนก็ตาม จะมีบุญวาสนาบารมีขั้นปกครองประเทศปกครองโลกก็ตาม หรือว่าจะมีวิชาความรู้คิดอะไรได้ตามความประสงค์ก็ตามแต่ทุกคนก็ตายหมด ตามที่เธอใคร่ครวญเมื่อกี้นี้ว่าอจิรังวัตยังกายโย ซึ่งแปลว่า อีกไม่นานนักหนอร่างกายนี้ วิญญาณก็จะไปปราศคือจะวิญญาณก็จะพ้นไปหมดวิญญาณวิญญาณตายไป ก็มีร่างกายทับถมแผ่นดิน มีจะเป็นร่างกายที่ชาวบ้านเขาทิ้งแล้วเพราะมันสกปรก ก็มีอาการเหมือนกับว่าท่อนไม้ที่ไม่มีความไม่มีประโยชน์ นี่ก็รวมความว่าการพิจารณาแบบนั้นก็เหมือนกับคนแบบนี้คนคิดคน คนสั่งคนคิดคนสั่งคนคิดคนสั่งคนคิดแล้วก็คิดแล้วก็ทำ ในที่สุดเขาก็ตายบอกแต่ว่าคนเบื้องหลัง เมื่อตั้งสถานีนี้ได้แล้ว แต่ละฝ่ายที่มีความตรงมีความประสงค์ตรงกัน คือสถานีใหญ่กับสถานีรอง ต้องการปกปกครองโลก หมายถึงว่าถ้ารู้การเคลื่อนไหวได้ ก็สามารถจะรู้ว่าเขาทำอะไรกันอยู่เราจะได้เปรียบและเสียเปรียบเรียสู้เขาได้หรือไม่ได้ แต่ว่าพวกทั้งหลายเหล่านี้ในที่สุดก็ตาย อีกจุดหนึ่งเขามองเฉพาะเอเชีย หวังจะยึดเอเชียเขาจะเป็นใหญ่ในเอเชีย ท่านก็บอกว่าพวกนี้ก็ต้องตายเหมือนกัน รวมความให้มีความเข้าใจว่าเราจะมีความรู้มีความสามารถขนาดไหนก็ตาม มีบุญวาสนาบารมีขนาดไหนก็ตามที่สุดก็ตาย จุดที่ไม่ตายก็มีจุดเดียวคือนิพพาน แต่เรื่องนี้ยังไม่จบ แล้วต่อไปอีกนิดหนึ่งหลังจากท่านอธิบายให้ฟังแล้ว ท่านก็พาเดินไปอีกครู่หนึ่ง ตอนนี้ก็ไปเจอบริเวณทรายสีขาว ทรายนี่ขาวแต่มีรู้สึกว่ามีสภาพแข็ง และมีจุดแพรวพราวเป็นยับ บางเรียกบางเม็ดแพรวพราวเป็นยับตัวหนามาก แต่ก็บอกว่าใต้เม็ดทรายลงไปนี้ถ้าขุดลงไป จะพบเม็ดทองคำธรรมชาติเป็นทองคำร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมมาที่พูดนี่โลกพระจันทร์เนี่ยใครอยากจะรวยก็ไปเถอะใช่ไหมน้อยไปนะ ที่นี่โลกพระจันทร์เป็นบริเวณกว้างมาก เมื่อท่านบอกว่าทองคำฉันก็คิดว่าไอ้ทองคำมันก็ไม่มีความหมายสำหรับเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าทองคำที่โลกพระจันทร์ไม่มีสิทธิ์จะใช้ ก็นึกว่าพระท่านแนะนำทำไม และในที่สุดท่านก็บอกว่าที่ฉันแนะนำคุณเนี่ย ไม่ใช่แนะนำให้คุณมีความประสงค์ในทองคำ ที่โลกพระจันทร์ แต่ฉันจะบอกว่าทองคำจุดเนี่ย มันเป็นทองคำสายเดียวกันกับทองคำที่เชียงรายและลำปางนั่นนะไอ้น้อยชักใกล้เข้ามาแล้วที่ เมื่อวานนี้พูดใครอยากได้ทองคำมาสายหน้ากันไปแถวที่รับแขก เขาบอกที่เชียงรายลำปางมีชักปลาลุกเห็นไหม เราถามท่านบอกว่าถามว่าที่นี่มันโลกพระจันทร์ ที่นั่นโลกมนุษย์ไกลกันมาก แล้วทำไมทองคำจะเนื่องถึงกัน ท่านก็ถามอีกทีว่าท่านบอกว่านักวิทยาศาสตร์ก็เคยพูดแล้วใช่ไหม ว่าในอากาศมีกระแสไฟฟ้า พอท่านถามแบบนี้ก็เลยไม่ถามต่อไปเพราะเรายังโง่ในวิทยาศาสตร์ไม่มีความเข้าใจ ตอนนี้เหลือเวลาอีกสองนาที เวลาพูดพิเศษนี่นะ ก็ตอนนี้ไอ้ทองคำที่ลำปางอะไรฉันก็ไม่ได้สนใจก็กลับลงมากับท่าน มาดูทองคำเฉพาะที่เชียงรายก็ดีเวลาบ่ายโมงครึ่งก็ต้องกลับไปรับแขก พอถึงเขตเชียงราย เอตอนนี้บอกจุดก็ได้ใครอยากให้ผีหักคอตายก็ไปขุดทองคำที่นี่ก็แล้วกันนะ แล้วมันหักไม่หักมันวะ คือว่าที่เชียงรายเนี่ยเป็นชายแดนที่ติดต่อกับลาว ความจริงมันต่อยาวเหยียดจะไม่บอกกันตรงไหนเขาห้ามบอก แล้วก็มีแนวภูเขา ที่นี่เป็นฐานทองคำมีมีกำลังมีกลุ่มทองคำหนามาก แปลว่าน้อยกว่าที่ชุมพร ที่ชุมพรมีมากกว่านี้เยอะ แต่ว่าที่นี่ก็ตักไม่ค่อยจะรู้จักหมดเหมือนกัน เป็นเม็ดทรายเลยนะ เอาปัจจุบันนี้ถามว่าปัจจุบันใครรู้บ้าง ก็ต้องตอบว่าพวกชาวเขาที่ขุดกันมาสามชั่วคนแล้ว ใช่ไหม คือรุ่นปู่รุ่นปู่นี่พบสายทองจริงๆสายทางเดินของทองแต่ไม่พบกลุ่มใหญ่ พบแต่สายสายเดินของทอง เขาขุดเขาร่อนได้วันปริมาณมากวันละหลายบาทสองสามบาท เขาเอาเตาสูบเข้าไปทำเป็นเครื่องหลอม ทำเป็นแท่งออกมา พอรุ่นพ่อรุ่นพ่อก็ร่อนได้แต่ไม่เข้าไม่เข้าถึงสายใหญ่ คือเป็นลูกของปู่นะรู้ไม่ค่อยชัดนักก็ยังได้ เวลานี้รุ่นของหลานกำลังขุดกันอยู่ ก็เป็นสายไม่ใช่สายทางทางทองเดินจริงๆเป็นกระแสทองที่กระจายอยู่ ปนกับดินเหนียวบ้างปนกับดินร่วนบ้าง จะไม่ใช่ปนกับทราย แต่ทั้งๆที่เป็นกระแสทองที่ห่างๆไม่ไม่ไม่มีปริมาณไม่มาก เขาก็ได้กันเขาบอกว่ายี่สิบวันเนี่ยผมได้ประมาณหกบาทกว่าๆครับ พอนะ ว่างๆพวกนี้ยกไปขุดทองก็ได้นะ ระวังผีมันหักคอตายนะ